สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อ knitting ตัวเล็กนะคะของตุ๊กตาค่ะ รหัสคลิปคือ Doll002 นะคะ จะอยู่ในเพลย์ลิสต์ของเสื้อตุ๊กตานะคะที่ YouTube ค่ะ คลิปจะเริ่มเห็นได้ประมาณวันที่ 23 เดือน 6 2568 นะคะ ตัวแรก Doll001 จะเป็นโครเชต์นะคะ ตัวนี้จะเป็น knitting ไหมที่ใช้ถักจะเป็นเส้นขนาดเบอร์ 18 ค่ะ แล้วก็ไม้ knit จะเป็น 2.5 ออกมาได้เสื้อตัวน้อยๆ พี่เมย์สอนคำนวณนะคะ ถ้าเราคำนวณได้นะ เราคำนวณเรามีแรงมือของตัวเราเองได้ เราจะสามารถปรับเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กได้ตามต้องการค่ะ เทคนิคการถักพี่เมย์ใช้เทคนิคการถักเหมือนเสื้อตัวใหญ่ แต่เอามาจำลองเป็นเสื้อจิ๋วย่อส่วนลงมา ใครสนใจถักก็รอติดตามชมได้นะคะ ประมาณวันที่ 21 เดือน 6 2568 จะเห็นคลิปแรกค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่ 2 พี่เมย์จะทำออกมาประมาณเป็นอัลบั้มเลยนะคะ จะทยอยทำไปเรื่อยๆค่ะ พบกันที่ YouTube นะคะ Mathineehandmade ค่ะ เป็นสมาชิกสามารถชมได้เลยนะคะ